สบายดี <laughs> โดยไอจอนสบายดีก่อน,นลานสาวโอ้เจ้านลานสาวเป็นน้องสาวพุกนี่น้องสาววะนี่พอเทและว่าลินพอเทพอเทป่อ ครับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิสหุสูส่คนเบิดสมองสุบอนเด้อเนาะกันยินดีตอนครับเข้าสู่ซ่องบาวเทสแนเอลอีกแล้วพ,พี่น้องเอยโดยมาพบมาพ่อกับซ่องบาเทมามี่เนีะน้องพี่นอ้องอ่าบาเทสคือสภาพาพี่น้องมาที่บ้านของเอือ้อจรพี่น้องเอ๋เนาะหรือว่าบ้านต้องแดงเลยพี่น้องเอ๋กับบรรยากาศพี่น้องฝฟสซิตโต้อีกแล้ววันนี้พี่น้อง คนกำลังลงเม็ดพี่น้องเมื่อกีน้นี่เนาะวัดซึกว่าวห,ห่นอนเดี๋ยวพี่น้องมาหัวเพิ่นดำห้ดำหน้าอยู่าบอกมันเห็นตะวันแนวใด้พี่น้อยเดี๋ยวปรเทศขับหาพคนก่อนพี่น,อน,อออน,น้อยเนาะปาาพวกเขาไอ้ลอยบรรเลงเรื่อยๆเลยพี่นอ้อยพวพี่น,อนอ้อยโอ้ยนั่นพี่น้องอาทางเขาเพื่อนเพ่นพี่น้องเปื้อนอะไรลอยเนาะป้าป กันว่าด้านยังว่ามีเงินพี่น้องยังว่าซื้อท่อซื้ออย่างแล้วพี่น้องมาฟังให้เพื่อนพี่น้องนี่น้ามันสิไหลลงพุ่นเห็นให้ทางเขาบ้างเขาเพื่อนเปื่อนพี่น้องยดูโดยสบายดีเอ้ยสบายดีโดยป้าใส่กระโปรงเหี่ยงกระแทบมาหนิ สวยสุดตเฮียนพี่น้อยเนาะงามขนาดพี่น้องไม่ดำหน้าบ่มาหนีเพิ่นดำแมลงดำแมลงโดยมไม่ได้รุก้าอะไรบ่ไม่รุก้าโอ้ได้จังหวัดน่ะในลายแล้วเปิดให้หนิบ่ได้อันไห้จะลงมาแน่นอ่ะบ่เลยอืมโดยโดยก็คือมาเล่นนี่ก็คือดำเหมือนบ่โดยงาวยังเล่นมาแรงอย่งเนาะโดยผูวผ้าห้องตึงอยู่พี่น้อยเนาะฝนสิตกเลย น้ำเต๊ม,มีน้องทองไหทองนาบังก็ได้ให้ก็ขึ้นมาบ่เลยนะเด้อเข้ายีน,น้ำเลยกินแล้วกินแล้วได้กินมาเนี่ยต้มไข่ต้มไข่เ <c oughs> มนูต้มไข่เห็หนไหมเนาะอ่าอทาีนา่น้องใส่เฉพาะไปทางไหนใชเราไปใสช้ยูไนฟ่อน <c oughs> ้องแดงด้ยวยค่ะแดงไปลุละลุละน้องแดงไปลุละพี่น้องเนาะ <c oughs> ไปทุลละ <c oughs> ว่าเอาด้วยะทุลละเหรอไปทุลละทุละเอปเอกไว้อ่ะทุละอ่ะไปห้ <ละ S 1> ปองน้ำอ่ะทุละเอาบปอาไว้ไปไปทุละไปห้องน้ำไปทุละมีใครแนมมาหาไหมใจเวียงอะเวียงเล้วลก็บใคอีก,กบ่บอยมาบ่อย,ยโอ้เถอะนี้บ่สองคนนี่บ่เลยอืมเนี่นยไปหน่อยเนาะ ใช่สุดอันนั้นใช่น่ะพอดีพ่อเอามาให้มันนะสุดยังสุดอันผันผ่กมาให้นะถือไปใจดิเอาส่งยินส่งยังเข้ามันพอดีพอดีบอจะลงแล้ลงเหรอตัวส่งยิ่นั่นได้บ่ลงได้พอดีเป๊เลยบ่โดยโดยโดยเป็นกาทงตีนนั่นเด้น้องแดงให้อยู่บ่ใหายเอออนั่นแหละปันกันใช่พอดีค่ะโดยนี่แหละบาทนี้เลยหน้าเวลากิ๊กใส่รองนรงบ่ ตอนนี้ยังงันดำไพ่ดำหน้าอยู่เนาะยังใส่บ่ได้เป็นบ่เดยใช่บ่ได้เปนเปื้อนได้แมเนเนฮะต้องอันนั้นทำให้เอาของเป็นซื้อให้พี่น้อยเลยยังพ่องก็ใชาบ่พองก็ใชาแล้วอบไว้อบไว้อบไปไม่เป็นยังไงอบไปเป็นขาขึ้นขาคือเดร่าหูเด้าหัวอบไปเป็นขาวคือเดร่าเสร็จเนาะเปธรรมดาเด้วยจนเนาะอย่างขาวบ่ ้าวาโดยพี่นองเยมพบสไปเดินเบ่บบอเนาะไปดยไงพี่น้องกินแล้วว่ายานะยายานหอมันฝากมากมื่อนหร่นะกินหมเป็นชัําบอกยังกินได้เวียงชื่ใหาแล้วอันยาอันไหนยงซื่มหายาชีเดียก่อเทานน้ำขาวนะโอ้ มันซื้อมาหมืกอะไรโอ้ซื้อเถิงเต๋อนะโอ้เด้ตัวอันเป็นกลององันดแดงนั่นใหญ่ดีไอเด,อด้อเด้อเจ้ากินเถื่อละหน่อยเถื่อหน่อยแบบว่าเจ้าเวลาเจ้าไอ้ท่านซะเด้อไอไ้แล้วฮะอัน,น,ห,นหินใส่ผ้ามันละฮำมาจิบใส่ผ้ามันพอมันมาหมาคอนะเด้ด <laughs> อเด้อเข้าใจปะไหมเด<ย>้อ <laughs> ตัวขายาขาพญาดันกินเศร้าเม็ดหนึง่งตอนแรกเม็ดหนึ่งเด้อเด้อเด้อนี่แหละเรวเอาสี่บอกเจ้านำรางอีกว่ากินอะไรใดเนาะ เป็นชีวิตในแตงเงีย่วกองนั่งปิววะประเทศมาเจ้าแร้วคือก้องไปสั่งวะทาบอกปิวะจักไปวกินทำอะไรกิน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 เสยน้อยวะิวะทบอกิวจักเตัวว่าัไดกัวเมื่อไหร่ทำบบอกคนยันเพิ่นบอกไปเพิ่งกับปรจักนะก็เลยมาฐานเนี่ยนเจ้ากับอันพอนี่แหละเจ้ากับบอกพอ่นเด้อกินไหนไหน น้องเดงพ่อมาแหละยังเพิ่นบ่จักันนะโดยประจ่านี่ก็เห็นอยุทธทมชงวิวกินจักมดจาน่ะกินอาหารเนี่จ้าได้เตงบ่จนเบื่อบ่กูจั่นกูจั่นตายปลาลูกกูอ่ะปลาก้อนขาวโม่แกเสี่ยงเนาะบม่แก่เที่ยงว่ะโดยจะเป็นยาอยังเป็นยาพี่น้องยยาต่าขนาดบ่เทศยังว่าอ่ายาดีกระเพาะว่าซั่นตอนแรกมาแล้วพี่เพิ่นอัดอันเสียงมาว่าเป็นยาอาธาพยากรับโดย เงี้ยมาสิประมาณนี้กินตอนเช้าแล้วก็ตอนแรงเป็นบอกมาโอ้หันมาทำน่องบิวน้องตุ่มกันนอนถึงน้องเอ๋อสบายดีละโดยสบายดีถ่ายหน้าบปาล่มาแรงนี่อืมมันแรงกับไทยได้เลยเนาะโดยโอเคจะนีท่ามากอะมาเยี่ยมมนยามเจ้าซือดอกว่าเป็นอนนนนนนะ,ะไรกัไแดดเนาะของฝากของฝากบ่โดยบ่ได้มา เมื่อหนาเด้อมื่อหนาเนาะมาที่กับมื่ออื่นสิมาเดต่สิได้มามื่ออื่นไหนมาจาก้าเด้อเ้าบ่เด้อพี่น้องก็ตัดผ้ามันทางเอื้อจอนพี่น้องอามีแต่เ้าวสบายดีเด้อสบายดีโดยเอื้อจอนสบายดีก่อนสบายดีโดยพักมาเชนี่มาแต่สงสการโอ้มาสงสการโดยก็เลยแวะมเพื่อนเอื้อจอนบ่เป็นงานกันบ่เลยวันใด เป็นลานสาวโอ้เจ้านานสาวเป็นน้องสาวพรุ่งนี้น้องสาววะนี่พอเทแล้วว่าลินพอเทพอเทพ่โอ้เจือเออกับน้องคือกันเนาะยังค่ายๆกันอยู่พี่น้องเลยอืมดูแต่เบิ้งไปไมาอยากคือไอ้โจรเป็นเมย์เจ้าเอฟซีเอฟหาคนดังบ่มหาคนดังไอดอลพี่น้อยเนาะอันดาราโจรพี่น้องเนาะมาแต่ปงซบเนาะ โดยชื่อ,อยังกันน่ะซีแ,ละลแรดลี่แรดลี่โอ้ผู oh, ้นี้ใช่สาวจันสาวจันสาวจันกังโกบบอผู้เมนบ่โอ้พี่น้องเอ๋เนาะะเพิ่นเป็นญาติพี่น้องกันพี่น้องเอ๋อเนาะเนี่ะอันนี้ก็เป็นทา้งลานสาวครับอันนี้เป็นน้องสาวพี่น,น้องเอ๋อเพิ่นก็มาหาทางพี่สาวเพิน่นโอเคจ้ะวันนี้บ่าวเท่ขอโตกล้าก่อน,นเด้อเหมือนเด้อโดยสบายดีโดย